สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู HINO ห้าร้อย นะครับ DOMINATOR นะครับ คันนี้ รถปี สองพันสิบห้า นะครับ มาดูอาการกันนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยว โอเค มาดูนะครับ อันนี้มาดูเกจกันหน่อยนะครับ อ่า เกจ นี่เลย ด้าน traction อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นะครับ มาดู high side นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ เป็นไปได้หลายสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆก็ ความร้อนสะสมในระบบสูง หลักๆเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้สูงนั้น ก็อาจจะด้วย ไดเออร์ เก็บความชื้นกักเก็บความชื้นไม่ค่อยได้ น้ำมันคอมเพรสเซอร์เสื่อมสภาพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูความเย็นในห้องโดยสารกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดู พัดลมผมปรับไปที่อ่ะปรับสุดเลยนะครับ สุดได้ยินเสียงตู้ค่อนข้างที่จะ ดังนะครับ เนื่องจากตู้มันตันนะครับ เนี่ยดูความแรงลมหน่อย กดไฟให้ด้วย ความแรงลมอยู่ที่ประมาณ เอานิ่งๆอ่ะ ประมาณสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ประมาณสิบเจ็ด อุณหภูมิหน้าช่องแอร์นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ โอเคครับ เคสนี้ก็จะทำการรื้อตู้ออกมาล้างนะครับ แล้วก็จะเสนอลูกค้าฟลัชชิ่งระบบไปเลยนะครับ โดยเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ถึงระยะที่ต้อง ซ่อมบำรุงนะครับ น้ำมันคอมแน่ๆ เสื่อมสภาพนะครับ ต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับ โอเคครับ มาดูรีเลย์ อันนี้นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้ครับ เป็น รีเลย์ปุ่มไฟเบรกนะครับ เรามาดูกันเดี๋ยวนะ ดังค้างนะครับ ดังค้าง จะ ดูนะครับ ตำแหน่งนี้เลย มันจะ นี่เงียบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องแจ้งลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าบางครั้งมันดัง ดังรัวๆอย่างนี้เลยครับ ดัง อ่า เป็นปุ่ม ไฟเบรกนะครับ ที่เราทำการเลือกมาหลังจากที่ลองเทสดูมัน ตึกตักตึกตักตึกตักนะครับ เวลากดรีเลย์มันเตะขาแช่ไว้เลยนะครับ นี่ก็กำลังทำการ ถอดตู้แอร์นะครับ โอเคครับ นี่เลย ของผมจะยกกล่องลงมาให้ดูเลยนะครับ มันก็ถอดได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ว่าแบบนี้ ผมถนัดกว่านะครับ มันจะ ผมว่ามันเร็วดีนะ โอเคครับ กล่อง blower นะครับ จะน็อตยึดจะมีอยู่ทั้งหมด สามตัวนะครับ ด้านนอกมีอยู่หนึ่งนะครับ ขันจากด้านนอกนะครับหนึ่งตัว เบอร์เป็นเบอร์สิบสองตัวเมียนะครับ ทั้งสามตัวหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ ด้านในจะมี ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงนี้นะครับ เบอร์สิบสองนะครับ ก็ ก็จะเป็นส่วนของ ตู้แอร์นะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อให้ดูนะครับ ครับ นี่ก็เป็นเปลือกตู้นะครับ ที่เราจะทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ด้านในจะมี น็อตยึดอยู่นะครับ ตำแหน่งนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ ใต้วอลลุ่มปรับแอร์นะครับ หนึ่งตัว นะครับ ไปดูด้านหน้าว่ามีกี่ตัวนะแป๊บนึง ด้านหน้า จะมีอยู่ หนึ่ง ตรงนี้ครับหนึ่ง ด้านบนหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปถอดตู้กันนะครับ <coughs> ก็มันจะ ดึงออกได้ง่ายๆเลยนะครับ สักครู่นะ ตู้มันจะหลุดนะครับ เราไม่ต้องไปมุดมันเสียเวลานะครับ นี่นะ ออกง่ายๆเลยนะครับ ผมเคยรื้อแบบมุดนะ มัน มัน มันเปลืองเวลามากกว่านะครับ ครับ ปลดสลิงเส้นนี้นะครับ ง่ายๆครับ อึ๊บ โอเค หลุดแล้ว ไปดูสภาพตู้กันนะครับ แป๊บหนึ่ง ติดติดติด ติดเบาะเดี๋ยวนะ นี่นะครับ <coughs> ก็ถอดตู้ออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้ดูเบื้องต้นนะครับว่ามันสกปรกไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ มากนะครับ ค่อนข้างจะดำมาก นี่ โอเคครับ รอดูอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ครับก็ มาดูสภาพ ตู้แอร์นะครับ ที่เราทำการถอดออกมานะครับ จะเห็นว่าฝุ่นค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะครับ นี่เลยนะครับ เยอะ ความชื้นก็มีในระบบนะครับ นี่ดูนะครับ เห็นว่ามี ขี้เกลือนะครับ ก่อตาม โอลิงนะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ นี่นี่ ไม่โฟกัสเลยอ่ะ อ่า นี่นะครับ ขี้เกลือนะครับ ขี้เกลือ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้แจ้งลูกค้าให้ทำการฟลัชชิ่งระบบไปด้วยนะครับ นี่เลย อ่า อันนี้ก็เป็นวาล์วนะครับ วาล์ว เห็นว่าน้ำมันคอมค่อนข้างเหลืองนะครับ โอเคครับ เห็นว่าขี้เกลือก่อตามโอลิงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บ่งบอกถึง การที่ ระบบนั้นมีความชื้นอยู่ในระบบนะครับทำให้เกิด พวกตะกันพวกนี้นะครับขี้เกลือพวกนี้นะครับ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นตู้แอร์ใหม่ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ของเดิมนั้นสภาพ <coughs> ไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็เลยแนะนำลูกค้าเปลี่ยนไปเลยนะครับ ลูกค้าเข้าใจนะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนไปเลยนะครับ <coughs> เพราะว่ารถคันนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เป็นรถส่งของนะครับ โอเคครับ ก็ล้างท่อแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฟลัชชิ่งระบบทั้งหมดนะครับ นี่ก็ล้าง ก็ล้างเปลือกตู้อยู่นะครับ นี่ นี่ก็เป็นแผงคอนเดนเซอร์นะครับ จะอยู่ใต้ซุ้มล้อฝั่งคนนั่งครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ก็ เราจะถอดลงมาล้างนะครับ อันนี้ก็จริงๆก็ล้างคานี่ได้เลยนะครับ แต่ว่า จะถอดดีกว่านะครับ ฉีดน้ำอะไรพวกนี้จะได้ไม่โดนมอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการถอดออกมานะครับ ช้ากว่าแต่งานจะเนียนกว่านะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นแผงคอนเดนเซอร์ที่เราทำการถอดออกมานะครับ <coughs> ก็มาดูไส้กรองไดเออร์นะครับ ก็จะเห็นว่า เหมือนเดิมครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ รถมีเขม่าดำนะครับไส้กรอง นี่ครับน้ำมันคอม น้ำมันคอมค่อนข้างที่จะเหลืองครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการฟลัชชิ่งนะครับ เป็นชุดนะครับคอมแอร์เดิมนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ทำทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ใช้ยาวๆเลยนะครับ จากสภาพมันก็เริ่มที่จะสึกแล้วนะครับ โอเค นี่ครับในคอก็ มีรอยไหม้หน่อยๆนะครับ ก็เกิดจากความร้อนสะสมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน หรืออาจจะระบีลูกปืนนะครับ ทำให้เกิดความร้อนสะสมครับ โอเค ก็จะล้างทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์นะครับ นี่ใช้น้ำยาล้างไขมันนะครับ เพื่อที่จะลอก คราบเขม่าที่มันเกาะตามผิวออกนะครับ ตอนนี้ก็ล้างระบบแผงคอนเดนเซอร์นะครับ อืมนี่ก็ ใสแล้วครับ แต่ต้องไล่ไล่น้ำออกก่อนนะครับ โอเคครับ เราใช้น้ำยาล้างไขมันล้างไปก่อนนะก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ไล่ รอบล่าสุดนะครับ ก็ใสนะครับ ใสแล้ว โอเคครับ เราก็ล้างตามท่อใสสะอาดแล้วนะครับ ก็มาดูน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมนะครับ เห็นว่าค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับ คันนี้ เคยเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มาแล้วนะครับ เป็นของ S-Spec นะครับ เป็นของ Formula นะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาน้ำมันคอมลงไปล้างให้ใสสะอาดนะครับ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำมันคอมนะครับที่เราจะทำการเติมใส่คอมนะครับ ก็ใส่ตรงเบอร์นะครับ Denso Oil แปด นะครับ โอเคครับ ชุดคลัตช์ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ไอ้นะครับคอมแอร์เรียบร้อยนะครับโอเคครับ คอมเพรสเซอร์ก็ล้างให้เรียบร้อยครับ ก็ประกอบใส่คอมเพรสเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แผงคอนเดนเซอร์ก็ประกอบแล้วนะครับอึ๊บ นี่ครับประกอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะไปประกอบตู้กัน เปลือกทั้งหมดเลยครับเปลือกตู้นะครับเปลือกกล่อง blower อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบตู้แอร์ครับผมโอเคครับ ความแรงอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเก้า ครับอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ตอนนี้ก็สิบแปดนะครับตอนนี้นะ นี่ก็ถ้าเสียบหางเทอร์โมเข้าไปก็สิบสองจุดเก้านะครับลดลงต่อเนื่องนะครับอันนี้เร่งด่วนนะครับพอดีลูกค้า ต้องรีบเอารถนะครับเพราะว่าต้องเอารถกลับเข้าที่จอดก่อนห้าโมงนะครับห้าโมงเดี๋ยวจะโดนค่าปรับนะครับเนื่องจากเป็นรถบรรทุกเนาะโอเคครับตอนนี้ก็ สี่โมงสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด องศานะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับอันนี้เป็นค่าเกจนะครับด้าน suction อยู่ที่ ยี่ประมาณยี่สิบหกนะครับ high side ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโอเคครับครับส่งงานครับผมฝากร้านหนุ่มออโต้แอร์ด้วยครับตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับมีปัญหาเรื่องแอร์ ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม เพจด้วยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับ